ฮิวใจอีกหนึ่งเล่มนะครับ แค่นี้ฉันก็ดีขึ้นแล้วนะครับพลิกฟื้นความสุข คืนพลังบวก แล้วก็พัฒนาให้ดีขึ้นนะครับ ปกแบบนี้เลยนะครับ เป็นหนังสือทางฝั่งจีนเนาะ เราเอามาแปลนะครับ ทีนี้เรามาดูด้านในกันหน่อยนะครับ ด้านในกันหน่อยนะครับ ว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับ เดี๋ยวผมเปิดสารบัญให้ดูนะครับ อุ้ยน่ารัก รูปน่ารักเลยนะครับ ก็อ่ะมาดูหัวข้อที่จะดึงดูดเรานะครับ บทที่หนึ่ง ฉันแค่ใกล้จะไม่ทนอีกต่อไปแล้วนะครับ มีเรื่องของโรคซึมเศร้าด้วยไล่มานะครับ พยายามที่จะไม่ปล่อยวางเพราะยังไม่เต็มใจอยู่เล็กน้อยนะครับ บทที่สอง บทที่สาม จงผ่อนคลายค่อยๆรักตัวเองนะครับ ก็จะมีหัวข้อย่อยไป บทที่สี่ แม้จะช้ากว่าคนอื่นสักหน่อยก็ไม่เป็นไรนะครับ ไล่ไป บทที่ห้านะครับ คุณสามารถดำรงอยู่ได้ ไม่ใช่แค่อยู่รอดนะครับ ก็มีหัวข้อไล่ลงไปแบบนี้นะครับ อ่ะ อ่านง่ายๆนะครับ หนึ่งคอลัมน์แบบนี้เลยนะครับ ไล่ไปนะครับ อย่างบทนี้น่าสนใจมาก โรคซึมเศร้าคืออะไรนะครับ ความรู้สึกของโรคซึมเศร้านะครับ ไล่ไปนะครับ อืม นี่นี่ยาวๆไปเพื่อนๆ ใครหาอยู่นะ ผมว่าโอเคอยู่นะครับ อืม อ่านง่ายแหละนะครับ อ่ะ เดี๋ยวใส่ตะกร้าไว้ก่อนนะครับ คลิปหน้าเดี๋ยวเรามาเจาะข้างในกัน